สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก้าวอบรมออนไลน์ หัวข้อวัฒนธรรมอาหารล้านนาสู่สากล การทำอาหารตามฤดูกาลจะอบรมออนไลน์โดย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาฝากน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลักสูตรอาหารล้านนาสู่สากล เป็นหลักสูตรที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมอาหารล้านนา เพื่อนำไปประยุกต์ให้บุคคลทั่วไปได้เข้าถึงเข้าใจและใช้ได้จริงในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน เกิดแนวคิดในการสืบทอดและรักษาวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นของชาวล้านนาให้ยั่งยืน รวมถึงเป็นการสร้างประสบการณ์ที่สามารถเป็นแนวทางในการต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพได้ การเรียนแต่ละวิชาจะประกอบไปด้วยการสร้างความเข้าใจในอาหารพื้นถิ่นดั้งเดิมประเภทต่างๆ การนำเอาอาหารพื้นถิ่นนั้นมาดัดแปลงเป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นที่มีความคิดสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหาร วิชาอาหารแปรรูป การแปรรูปอาหารหรือการถนอมอาหารนั้นเป็นการเก็บรักษาอาหารไว้เพื่อนำมาปรุงได้ตลอดทั้งปี และยังเป็นการเก็บรักษาวัตถุดิบที่มีปริมาณมากเกินความต้องการในขณะหนึ่งให้เกิดประโยชน์แทนการทิ้งขว้าง โดยแต่ละบทเรียนเป็นการอธิบายให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารในแต่ละประเภท เพื่อให้ผู้เรียนรู้ได้เข้าใจ สามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอาหารล้านนา และเป็นพื้นฐานไปสู่แนวทางการพัฒนาต่อยอดอาหารล้านนาไปสู่สากลต่อไป
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อดารวรรณมาฉันเจ้า วันนี้จะมาแกงผักกูดใส่ปลาลิมนะเจ้า ผักกูดบ้านเฮาหน้านี่ก็เป็นหน้าฝนเนาะ ผักมันก็จะโป่งกันเจ้า มีผักกูด ผักปอกกาตีเมียเนาะ เฮาก็จะกินผักตามฤดูตามยามตามหน้าบ้านเฮานะเจ้า อ่า เดี๋ยวเจ้าก็จะมาตำพริกแกงกันเนาะ เฮามาพอในส่วนของพริกแกงกันเนาะ พริกแกงเฮาวันนี้ก็จะมี อ่า มีเกลือเจ้า มีข้าวมิ้น แล้วก็จะมีพริกนะเจ้าพริกเขียวพริกแดงก็แล้วแต่ไผมักเนาะซัมตีมันก็ใส่พริกแห้งนะเจ้าก็มีหอมขาวเจ้ามีหอมแดงเจ้ามีกำปินะเจ้าก็จะมีบะเขือส้มเจ้าเราก็จะใส่น้ำส้มบะขูดเนาะ ใครมามีบะขูดก็ใส่มะนาวแตนใส่ยอดส้มบะขามแตนก็ได้นะเจ้าหรือว่าซ้ำบ้านเปิ้นบ่ใส่พริกดิบเปิ้นจะกินพริกแห้งก็ได้เนาะแล้วแต่บ้านไข่บ้านมันสูตรไผ่กำหนึ่งเนาะเจ้าอันนี้ก็จะเริ่มใส่เกลือกันแล้วนะเจ้าใส่เกลือไปสักหมอกจ้อนชานะนะเจ้าใส่เกลือลงไปเนาะใส่ข้าวมิ้นลงไปเจ้าสักประมาณกิ่งก้อยเนาะสักข้อมือเนี่ยนะเจ้าขมิ้นเนาะ ตำมาให้มาดีแล้วเราก็จะมาใส่พริกเนาะวันนี้เจ้าจะใส่พริกแดงจินดานะเจ้าผักกูดเฮานี้สักสามสี่มัดเราจะใส่พริกสักห้าแกนเนาะใครมักเผ็ดก็ใส่นักหน่อยนะเจ้า มอกหลับแบบเบ็บเนาะแล้วก็จะใส่ อ่าหอมขาวเจ้า หอมขาวก็ใส่ประมาณยุ่มนะเจ้าหรือว่าประมาณจอนโต๊ะหนึ่งเนาะหอมแดงนี่ก็จะประมาณสักสี่ถึงห้าหัวนะเจ้า ตำพริกนี่เราจะตำมอกบะเลือกล้ำเจ้ามอกบะลากะเกกเนาะเจ้ามอกให้มันมี กากเหลืออยู่พ่องนะเจ้า คนบ้านเฮานะเจ้าถ้าแกงป่านี่เปิ้นเปิ้นจะบ่ใส่หาเนาะ จะ ป้าอุ้ยแม่หมอนเปิ้นสอนมาแล้วว่าแกงป่าใส่ข้าวมิ้นเนี่ยเจ้าแกงจิ้นใส่จะไข่เนาะ เดี๋ยวตำหอมมอกมาเลือกไปสักกำเลยเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะใส่กำปิมาลุ้นเนาะ เริ่มเลือกก็ใส่กำปิเจ้า กำปินี่ใส่ประมาณสักอ่าจอนโต๊ะเนี่ยจ้ะ จอนหย่อมๆเนาะ เอาละล่ะ ตำพริก เลือกประมาณบางอีนะเจ้า เขามาย่างเขาตำพริกแกงเลือกแล้วนะเจ้าเขาก็จะเอาไปใส่ในหม้อแกงเนาะ แตวน้ำพริกนะเจ้าแตวมัน มันเข้ากันตึงน้ำเนาะก็จะใส่ น้ำล้างครกให้หน่อยเจ้า เจ้าต่อไปเขาก็จะมากกป่านะเจ้า มากกป่าริมเนาะกกให้มันเป็นตอนเป็นตอนนะเจ้า คำนี้เราก็จะมาใส่ผักกูดนะเจ้าอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วเนาะผักกูดให้ไก่เด็ดมอกเป็นก้อนมอกสักข้อมือเนี่ยนะเจ้าเอาที่มันเด็ดได้นะเจ้าอันที่มันหักมาได้นะมันแก่นะเราก็มาเอาเนาะเอาที่มันหนุ่มๆนะเจ้า เจ้าอันนี้ก็เป็นผักกูดที่เราเด็ดแล้วเนาะ เจ้าตะกี้มาย่างน้ำมันเดือดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะใส่ป่าที่เรากกแล้วลงไปนะเจ้าเราใส่ป่าลงไปแล้วเราก็จะบะกลนะเจ้าเดี๋ยวมันจะคาวเนาะเดี๋ยวรอสักกำมันเดือดแหมกำเราก็จะใส่ผักนะเจ้า ระหว่างที่เราท่านี้เราก็จะซอยมะเขือส้ม เขือส้มนี่ก็จะเพิ่มรสชาติให้แกงผักกูดนะเจ้าแล้วก็มีรสหวานมีส้มเจ้าแล้วก็จะเพิ่มสีสันเนาะ หม้อแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาผ่อหม้อแกงแล้วเดี๋ยวเราจะได้ใส่ผักเนาะ มาย่างเขาใส่ปลาอะไรกี้จะปลาเขาใกล้สุกแล้วเนาะเขาก็จะใส่ผักกูดนะเจ้าที่เขาเด็ดไว้เนาะ ใส่ผักกูดลงไป เจ้ามาย่างเขาใส่ผักกูดได้สักกำแล้วจ้ะนี่เขาก็จะใส่บะเขือส้มเนาะ ใส่บะเขือส้มลงไป รอบะเขือส้มยมสุกสักกำนะเจ้าแล้วเราก็จะมาผ่าบะขูดบีบน้ำบะขูดละไว้เนาะ อ่าบะขูดนี่นะเจ้าเราก็จะกะหมอก อ่าผักกูดเนาะอันนี้เราจะใส่สักหมอกสามแก่นนะเจ้า จิ้มให้มันมีรสเผ็ดเจ้าแล้วก็รสส้มนำเนาะแล้วก็จะมีเค็มแห่น้อยเจ้าถ้ามามีบะขูดคือใส่น้ำมะนาวแตนมามีน้ำมะนาวก็จะใส่ยอด ส้มบะขามก็ได้เจ้าเราเอา รสส้มมันนะเนาะ ผักกูดเนี่ยเราสุกแล้วเนาะเจ้าเราจิ้มก็คือมันมี รสเผ็ดนำเจ้ามีเค็มแห่น้อยเนาะแล้วเราก็ อ่าจะยกลงเตานะเจ้าแล้วเราก็จะใส่น้ำมะขูดมาลุนเจ้า เนี่ยเรายกออกเตานะเจ้า เราก็จะ มาเติมน้ำมะขูดนะเจ้า เราใส่ตอนมันเดือดมันก็จะขมนะเจ้าเรามาใส่มะลุนเนาะ มักส้มนักส้มน้อยก็เอาตามที่มักว่านะอันนี้เราลองใส่สักสองช้อนเจ้าใส่ไปจิ้มไปนะเจ้า ไข่มักส้มก็บีบเติมในถ้วยก็ได้เนาะ เจ้ามาย่างเราจิ้มได้รสแล้วเนาะได้เผ็ดเจ้าได้เค็มเห็นหน่อยแล้วก็มีส้มนะเจ้าเราก็ตักใส่ถ้วยเนาะไข่มักส้มก็เติมน้ำบะขุดมาลุนได้นะเจ้า ก็สีสันก็จะน่ากินเนาะเขียวๆแดงๆเจ้า เจ้าอันนี้ก็แกงผักกูดใส่ปลาลิมเจ้า
เอ่อผมเชฟแนนนะครับลินเมธไทยสุชาตินะครับเป็นเจ้าของร้าน Cuisine de Garden นะครับทั้งสาขาเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพนะครับคอนเซปต์ร้านก็เป็น Nature Inspire นะครับก็เป็นแรงบันดาลใจที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับซึ่ง เรา พูดกว้างๆนะครับว่าเอ่อเรานำความเป็นธรรมชาติทั้งทั้งในรูปธรรมและนามธรรมนะครับมาผสมผสานกับอาหารของเรา แล้วก็ create เป็นรสชาติแบบสไตล์เอเชียนะครับมีความ innovative ใส่เข้าไปโดยผสมผสานความเป็น เมืองเหนือเล็กๆนะครับให้มันได้กลิ่นอายของภาคเหนือนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบของชุมชนนะครับมายกระดับให้มันดูน่าสนใจนะครับกับอาหารของเรานะครับ จริงๆแล้วมันมันคือการกินตามกาลนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่อง พืชผักต่างๆที่หมุนเวียนตามฤดูกาลนั้นๆนะครับอย่างอย่างบ้านเราก็จะมีผักพื้นบ้านต่างๆเนาะที่ที่ที่ รุ่นปู่รุ่นย่าเรานำมาถ่ายทอดนำมาประกอบอาหารกันตั้งแต่สมัยช้านานซึ่งจะเห็นว่าอย่างถ้ายกตัวอย่างง่ายๆบ้านเราก็จะกินเป็นสำรับนะครับแล้วก็คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเป็นโรคเจ็บภัยได้ป่วยเพราะว่าเขากินตามกาลนะครับโดยที่ รู้ว่ากินสิ่งนี้มันได้ประโยชน์ยังไงในฤดูกาลนั้นธาตุไหนช่วยอะไรยังไงนะครับผมว่ามันก็จะต่างต่างกับสมัยนี้ที่คนเราไม่ได้มีทางเลือกเยอะขนาดนั้นกินอะไรก็ทำให้ ป่วยง่ายเป็นอย่างนั้นไปนะครับพื้นฐานจริงๆอะผมผมเอ่อเมื่อก่อนอะผมไม่ได้เป็นเชฟนะครับแล้วผมเป็นเป็น ดีไซเนอร์ก็เลยมีความคิดพื้นฐานตรงนั้นน่ะมาต่อยอดกับอาหารที่เราทำ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็จะย้อนไปถึงคอนเซปต์ของร้านที่ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่า Nature Inspire จริงๆมันมัน มันลึกนะครับสำหรับคำนี้ว่า แรงบันดาลใจจากธรรมชาติเราไม่ได้พูดถึงว่าเรานำธรรมชาติมาตกแต่งอาหารให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติหรือว่าอะไรง่ายๆแบบนั้นแต่เรานำแนวคิดปรัชญาของธรรมชาตินะครับมาผสมผสาน ในวิธีการทำอาหารของเราทั้งหมดนะครับ โดยที่ใช้อิงจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชนนะครับมาผสมผสานกับเทคนิคสมัยใหม่ ให้มันได้เมนูที่เอ่อมันเป็นเมนูใหม่ แต่ยังไม่ทิ้งแก่นรากของอาหารดั้งเดิมไว้นะครับมันก็จะมีความเป็น กินเข้าไปมันมันก็จะมีความเป็นคุ้นเคยครับผมจะใส่ความคุ้นเคยเข้าไปในแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์การทานอาหารไม่เหมือนกันเราก็จะใส่กลิ่นต่างๆที่มันเป็นไทยที่มันเป็นญี่ปุ่นหรืออะไรลงไปให้มันผสมกันทั้งหมดเนี่ยมันละมุนละม่อมนะครับนั่นคือนิยามความเป็นสุนทรีของของร้านเรานะครับ ก็จริงๆเป็นเรื่องดีนะครับที่อยากสนับสนุนให้เรา หันมาใช้วัตถุดิบ พื้นบ้านหรือพื้นถิ่นของเราให้มัน เอ่อน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเข้าถึงได้ง่ายที่สำคัญนะครับผมว่าเราต้องไปดูรากเหง้าก่อนแก่นของอาหารวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เนี่ยเอาไปประกอบอาหารกันยังไงบ้าง แล้วเขาเอาไปใช้กันแบบไหนบ้างซึ่งว่าพื้นฐานตรงนั้นน่ะต้องต้องศึกษาให้ให้เข้าใจถ่องแท้สักนิดนึงนะครับแล้ว แล้วเราถึงจะเข้าใจว่าวัตถุดิบตัวนั้นเนี่ย เราจะเอามาปรับประยุกต์ใช้ และยกระดับเขาได้อย่างไง เมนูที่ร้านเราทำเป็นประจำนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองชอบใช้ก็คือว่าผมชอบใช้ผมอยู่ทางเหนือผมชอบใช้ถั่วเน่า นะครับเลยเอาสิ่งเนี้ย มาเป็น รสชาติอูมามิเป็นแกนให้กับอาหารเราหลายๆเมนูนะครับแล้วก็ อย่างที่เด่นชัดที่สุดเราเอาถั่วเน่าเนี่ยมาทำเป็นทาร์ตมันก็จะได้กลิ่นเหมือนถั่วเน่าแคบ นะครับแต่มันทานง่ายกว่าถั่วเน่าแคบที่เราทำก็จะเป็นทาร์ตทาร์ตถั่วเน่าเอามาเผาไฟเล็กน้อยมันก็จะได้กลิ่นแบบโอ้หอมๆย่างๆหน่อยแบบอูมามิของความเป็นถั่วเน่านะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ที่อยากนำเสนอก็คือจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มบ้านเราเนี่ยจริงๆมันบางคนก็ไม่ไม่ไม่ชอบกลิ่นมันความแรงของมัน เราก็เลยเอาจิ้นส้มเนี่ยมา ประยุกต์มาทำเป็นซุปคอนซูเม่นะครับเป็นซุปใสรสชาติของจิ้นส้มก็จะไปอยู่ในน้ำซุปนั้นนะครับทำให้คนทานง่ายขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เราเอาสิ่งที่เรามีตรงนี้มาประยุกต์ให้มันดูยกระดับมากขึ้นนะครับเห็ดก็เคยทำเห็ดอบ เห็ดอบโคลนครับก็จะมีเห็ดที่ตามฤดูกาลที่ส่วนมากผมจะชอบทำเห็ดช่วงหน้าฝนนะครับก็จะใช้ภูมิปัญญาของทางเหนือนะครับที่คลุกด้วยการห่อตอง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเอาโคลนท้องนาเนี่ยมาพอกไว้จากนั้นก็เอาไปอบ อบให้เขาละอุข้างในนะครับวิธีเสิร์ฟก็เอาเอาเอามาเคาะแล้วก็เปิดเปิดให้มันดูแบบ มันมีอโรมาของเห็ดอยู่ในนั้น อัดอวนอยู่ข้างในมันก็จะเป็นการยกระดับมูลค่าของวัตถุดิบนั้นๆได้ นะครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ